โอเค แล้วก็ซับเข้าตัวเดียวโจมตี
โจมตี มีนา
นี่ไง มาอันตีเรายังไม่พร้อมนะ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังมานาไม่พร้อม มานาไม่พร้อม มา ซับเข้าตัวเดียวปะเนี่ย นี่ไง execute <laughs> สวยประมาณนี้
โจมตี
มันนี้มาสองตัวเองโจมตีโจมตี โอเค สวยจัด เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill ในตำแหน่งเลนกลางนะทุกคน เนื่องจากมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะได้คอมเมนต์เข้ามา อยากให้ผมเล่น Zill นะทุกคน เอ้ย เดี๋ยว อยากให้ผมเล่น Zill ในตำแหน่งเลนกลางนะทุกคน มาคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวนะสองตัว อ้าว อย่างนี้ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น <laughs> stack ผมผมดูแล้ว cooldown ไม่พอนะ อ้าว อย่างนี้ stack ผมหลุดนะทุกคน ไม่เป็นไร มา โอเค หลบ damage นะ พยายามปา stack ให้โดนทั้งสองตัวอย่างนี้นะ โอเค ฉี่ได้ first blood นะ โอเค ทำให้มังกรนะ เราต้องพร้อมไว้ก่อนนะทุกคน แต่ว่ายานข้างล่างน่าจะได้นะ
An enemy has been defeated.
สวยจัด โอเค ดักแม่งตรงนี้แหละ
ที่ข้าแบกรับไว้นั้น
โอเค มูหลายเขาอยู่ล่างนะ
สำคัญกว่าสารภาพ
โอเค เมดเขาไปกลางแล้วนะ เราเจอสี่ตัว
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated.
เปิดเลย
โจมตี Abyssal Dragon
เดี๋ยวว่าข้างล่างมีไฟเหรอ อยากเอามังกรให้เพื่อนนะทุกคน ไม่ได้วะ เดี๋ยวรอให้เขาตีนะ เดี๋ยวเราค่อยเข้า โอเค สวย
An enemy has been defeated.
โอเค อะ stack หลุดได้ไง อ้าว อย่างนี้สวย ปุ้ม
You have defeated
นี่ไง
An ally has
สายผมหลุด โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคได้ double kill มานะ เดี๋ยวเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ไปเติมเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวยา มูหลาดจะต้องมาตอดเราแน่ๆนะ โอเค โอเคไปเติมล่างไอไปเติมบนนะทุกคนเติมเลน carry mage เขา โดดแบบนี้
An enemy has been defeated.
ไม่ตายเหรอโอเค
Ultimate.
ไม่นะ
Shut down.
โอเคไม่เป็นไรทุกคน
จำเทลอันนาสไว้ให้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาล่ะข้าง บนมีประเด็นนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราน่าจะต้องไป สวย จัด
An enemy has been defeated.
โอเคตัวเดียวนะน่าจะได้เราไม่ต้องไปแล้วแหละ
Double kill.
มาหาพี่กิ๊กแน็กเขา
ช่วยดู ซิล
นี่ไง
You have defeated an enemy.
สวยประมาณนี้นะ เราได้บูมสติ๊กมาแล้วนะ อย่าเล่นเปล่า โอเคไม่มีอะไรนะทุกคน มาดูซิว่ามีใครจะมาเคลียร์บนไหม เรามีโอฟนะ execute พร้อมนะทุกคน โอเค
An ally has been defeated.
โอเคประมาณนี้นะ
You have defeated an enemy.
เดี๋ยว carry เราไปแล้วหรือ
ไม่เคยทิ้งร่อง
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเค
Your team has destroyed a tower.
มาดีครับ โอเคเคลียร์บนเคลียร์ล่างสำเร็จนะ บูเขายังอยู่ ผมต้องไปดูบนให้เพื่อนนะทุกคน ฝากดูป้อมที
ฝากดูแลป้อมด้วย
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ประมาณนี้นะ โอเคน่าจะได้ป้อมนะทุกคน ตีไปก่อน น่าจะแตกนะ
สิ่งที่ข้า
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ประมาณนี้นะ
สำคัญกว่าอิสรภาพ
อ้าวโดนนะ ว้าวโดนหอก โอเค
Ultimate.
เซียวมันเถื่อนว่ะ มาเย้ยหอก เดี๋ยวละเอาละทุกคน อือมาเอ้ยหอก มาตอนนี้เราได้อาโกนี่แล้วนะเดี๋ยวต้องรออันตินิดนึงนะทุกคน เอลสุเราดันจัด ไม่มีลาย ข้างล่างสามนะข้างล่างสาม
สายลมพัดพา
โอเคเคลียร์เลน เลนอื่นไม่เป็นไรนะ เลนเราไม่แตกก็พอละ ระวังหอกนะ อ้าว
On.
โอ้โหโอ๊ตไม่ทัน
Shut down.
มามาดูกันต่อนะทุกคน คลิปเราสำคัญนะ โอเคเราผิวอยู่แล้วนะ
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
มาดิครับ รอนะรอนะเมดนั้น
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
สวยจัด รอดูเมดกับแครี่เขานะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับพี่โอเคเจอละ อืมนาไหม โอเคกลับมาแล้วนะเจอมูหลาดแล้วนะทุกคนแล้วก็ซับเข้าตัวเดียวโจมตี
โจมตี มีนา
หมุน หมุนไป
นี่ไง
You have defeated an enemy.
มาดิมาดิถอย
ถอย
ประมาณนี้นะ <laughs> เออเอ้ยหอกไปอีกแล้ว โอเคมูหลาด กับเมดเหรอ นี่ไง
Enemy has been defeated.
แต่ execute ผมไม่โดนเหรอ โอเคเล่นได้นะ
You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค
Onslaught.
เล่นได้เล่นได้ปะ
An ally has been defeated.
ไม่นะ เอาแล้วผมโดดไปไหน
Your team has destroyed a tower.
โอเคประมาณนี้นะทุกคน พอได้อยู่ไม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 ่อย่าโดนดึงนะ มาดิยิง ปัง ไม่โดนนะ เรามากับ คลิปนะโอเคป้อมนี้น่าจะไม่มีปัญหา
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอเค มาเอา carry เข้ากัน เฮ้ยหอก อยากได้บัว โจมตีต่อเนื่องเพื่อน มามันต้องมีส่งคนมาบ้างแล้ววะ โอเคเขาเห็นแล้วนะ
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่า
โอเค แล้ว <laughs> ฉีทำอะไร ฉีทำอะไรอะฉีทำอะไรอะ
หมุนไป
โอเคประมาณนี้นะ เห็นอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้เพื่อน
เดียว
มาอันติเรายังไม่พร้อมนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังมานาไม่พร้อมมานาไม่พร้อม
ถอย
มานาไม่มีแล้วว่ะ กลับบ้านก่อน <laughs> เอาละ
เจ็ดวินะดักจะเกิดแล้ว
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
มาเอาดักก่อนไหม
มา
โจมตี
สับเขาตัวเดียวปะเนี่ย นี่ไง execute <laughs> ไอ Zill มันดุอะ Zill มันมากับ execute ไงทุกคน
โจมตี Dark Slayer
โอเค ตอนนี้เขาเล่น safe มากเลยนะ
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
มูลาดเก็บ stack ไว้ตรงไหนวะเนี่ย เราดู carry เขานะ
เยอะเยอะเยอะ
An enemy has been defeated.
สวยประมาณนี้
ต่อเลย
มา ต่อเลย
สายลมพัดมา
ไม่นะ โอเค คลิปเราเข้านะทุกคน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่นะ เราเกือบตายว่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ออก
ฟิกเกอร์เข้าอาร์ซี่ให้
เราไม่ได้ออกดูดเลือดนะ เพราะฉะนั้น กลับบ้านดีกว่า มาเราจะไม่เสี่ยงนะทุกคน เอาละ
สายลมพัดผ่าน
เสียดักตัว ช่วงอาร์ซี่ก่อน
ไม่นะ มาทุกคน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ถอย โอเคเขาตีอยู่นะ
โจมตี
มันนี้มาสองตัวเองโจมตีโจมตี
ดูได้
โอเค สวยจัด
ระวังยัง
You have defeated an enemy.
ไม่ได้แหงอยู่นั่นน่ะ
มาเขาเล่นแล้วนะ
Double kill.
ประมาณนี้
Legendary.
โอ้จบแล้วแหละ แย่งดักได้ด้วยนะทุกคน มาดิ มูลาตัวเดียวโจมตี
โจมตี
ฟิกเกอร์เลยลมตี
โอ้โหโอ้มันยิงไม่โดน
ตายแล้วนั่นน่ะ
มา อยากได้คนมา นี่ไง execute มาดิ โอเค จบได้เพื่อน
Legendary.
พอใจละ
แต่ว่า
โอเค ก็ประมาณนี้นะ
Victory.
แน่นอนนะ โอเคเดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะทุกคน ก็สกอร์ก็ สิบสี่ สาม หก นะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาดูเซต item กัน ก็คือเป็นเซตนี้เลยที่ผมเล่นเป็น Zill เลนกลางนะทุกคน โอเค เราทำ damage ไปทั้งหมดเอ่อ สามสิบเอ็ด เปอร์นะ <laughs> เยอะโคตรโคตรเลยทุกคนเยอะมากๆเลยนะโอเค teamfight ก็ ห้าสิบห้า เปอร์นะก็ไม่แย่ทุกคน โอเคครับ ต้องขอบคุณน้อง เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาอยากให้ผมทำคลิป Zill เลนกลางนั่นเองนะ ก็ขอบคุณมากๆเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Zill เลนกลางของผมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปตัวไหนฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Zill เลนกลางนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ไอ้นนท์รอแป๊บ
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย